สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง 421 สถานีทั่วประเทศ ขอเชิญท่านเข้าสู่รายการ ภารกิจพิชิตโกง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการภารกิจพิชิตโกงทุกสัปดาห์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีวิทยุสมาคมสื่อช่อสะอาดออกอากาศทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับพบกับผมศศิวัฒน์ รัตนพันธ์นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการสำนักสื่อสารองค์กรสำนักงานปปช.เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ รายการภารกิจพิชิตโกงก็จะเป็นรายการที่จะนำข่าวสารภารกิจของสำนักงานปปช.ในรอบสัปดาห์มาสรุปให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับวันนี้ผมขอเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ คณะกรรมการปปช.มีมติเรื่องกล่าวหาคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.และคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติและคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิคโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่อง ว่าพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องโดยมิชอบ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.แถลงต่อสื่อมวลชนว่าเรื่องกล่าวหาคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติและคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิคโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่อง ว่ามีการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโดยมิชอบโดยพิจารณาให้บริษัทต่างๆที่มีกรรมการบริษัทเป็นบุคคลเดียวกันทั้งหมดเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกคุณสมบัติอันเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มบริษัทดังกล่าวโดยไม่ได้ตรวจสอบการมีผลประโยชน์ร่วมกันของนิติบุคคลที่เป็นผู้สมัครรายต่างๆและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานละเว้นไม่ดำเนินการตรวจสอบและยกเลิกการดำเนินการเกี่ยวกับการเสนอราคาดังกล่าวหรือตัดสิทธิบริษัทดังกล่าวทั้งหมดไม่ให้เป็นผู้ผ่านคุณสมบัติเป็นผลให้มีหลายบริษัทที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติมีกรรมการบริษัทเป็นบุคคลเดียวกันแบ่งได้เป็น 7 กลุ่มรวม 40 รายจากผู้ได้รับการคัดเลือกทั้งหมด 43 ราย คณะกรรมการปปช.ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วฟังได้ว่าโครงการดังกล่าวมีที่มาจากการที่คณะรัฐมนตรีมีนโยบายพลังงานที่เกี่ยวข้องกับโครงการดังกล่าวคือการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาเพิ่มมูลค่าและเปิดโอกาสให้ชุมชนและประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตและบริหารจัดการพลังงานในพื้นที่ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในขณะนั้น จึงดำเนินการนโยบายการพัฒนาด้านพลังงานของประเทศ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ จึงได้มีการจัดทำแนวนโยบายพลังงานเพื่อเศรษฐกิจฐานราก โรงไฟฟ้าชุมชน โดยมีหลักการและเหตุผลเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการผลิต ใช้และจำหน่ายไฟฟ้าอย่างยั่งยืน และเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้า และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มีรายได้ โดยชุมชนจะได้รับผลตอบแทนจากการจำหน่ายเชื้อเพลิงพลังงานหมุนเวียนจากวัสดุทางการเกษตร และการจำหน่ายไฟฟ้า โดยมีกรอบนโยบายโรงไฟฟ้าชุมชน ในส่วนของราคารับซื้อไฟฟ้า คือต้องไม่กระทบหรือกระทบต่อราคาค่าไฟน้อยที่สุด และมีการกำหนดผลประโยชน์กลับคืนสู่ชุมชนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจะเกิดผลประโยชน์ต่อเศรษฐกิจฐานราก คือชุมชนมีรายได้จากการเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าชุมชน และจากการจำหน่ายวัสดุทางการเกษตรเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งจะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างความเข้มแข็งในชุมชน ลดการย้ายถิ่นฐานของแรงงาน เมื่อคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน และกพช.ได้เห็นชอบกรอบนโยบายดังกล่าว เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 กพช.จึงได้มีมติเห็นชอบกรอบหลักการและเงื่อนไขการเปิดรับซื้อไฟฟ้าจากโครงการดังกล่าว โดยมีสาระสำคัญสรุปได้ดังนี้ ข้อที่ 1 มีเป้าหมายการรับซื้อ 150 เมกะวัตต์ โดยแบ่งเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลปริมาณไฟฟ้าเสนอขายไม่เกิน 6 เมกะวัตต์ต่อโครงการ เป้าหมายการรับซื้อ 75 เมกะวัตต์ เชื้อเพลิงก๊าซชีวภาพ คือพืชพลังงานผสมน้ำเสียของเสีย น้อยกว่าหรือเท่ากว่า 25% ปริมาณไฟฟ้าเสนอขายไม่เกิน 3 เมกะวัตต์ต่อโครงการ เป้าหมายการรับซื้อ 75 เมกะวัตต์ ข้อที่ 2 เปิดรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบฟีดอิน ข้อที่ 3 สัญญารับซื้อไฟฟ้าจะเป็นสัญญาแบบ non-firm ระยะเวลา 20 ปี ข้อที่ 4 วิธีการคัดเลือกโครงการจะดำเนินการคัดเลือกโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.โดยวิธีการแข่งขันทางด้านราคา ข้อที่ 5 โครงการที่ยื่นขอขายไฟฟ้าต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่ไม่มีสัญญาผูกพันกับภาครัฐ โดยมอบหมายให้กกพ.ไปดำเนินการออกระเบียบหรือประกาศการรับซื้อไฟฟ้าโครงการดังกล่าว และดำเนินการคัดเลือกตามขั้นตอนต่อไป กกพ.จึงได้ออกระเบียบคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมาก โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่อง พ.ศ. 2564 กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการจัดหาไฟฟ้าตามโครงการดังกล่าว โดยระเบียบดังกล่าวได้กำหนดวิธีการคัดเลือกแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การพิจารณาคุณสมบัติและคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิค ผู้มีหน้าที่พิจารณาในขั้นแรก คือคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติ ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้แต่งตั้งขึ้นนะครับ เมื่อคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติ แจ้งผลการพิจารณาแล้ว ผู้ไม่ผ่านการพิจารณาดังกล่าว สามารถยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.ได้ ในขั้นที่ 2 ครับ การพิจารณาคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านราคา จะพิจารณาจากผู้ที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ และคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิค และผู้มีอำนาจพิจารณาท้ายที่สุด คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ซึ่งปรากฏข้อเท็จจริงว่าโครงการดังกล่าวครับ มีผู้ยื่นข้อเสนอเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 246 ราย ในชั้นการพิจารณาคุณสมบัติ และคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิค คณะอนุกรรมการพิจารณาคุณสมบัติและคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิค โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่อง ได้ตรวจสอบเอกสารต่างๆของบริษัทที่ยื่นข้อเสนอขอขายไฟฟ้าในโครงการดังกล่าว พบว่ามีบริษัทผู้ยื่นคำขอเสนอขายไฟฟ้า โครงการดังกล่าวหลายบริษัท มีกรรมการบริษัทเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกันทั้งหมดตามที่กล่าวหาจริง แต่เนื่องจากระเบียบดังกล่าวมิได้มีการกำหนดข้อห้ามในลักษณะดังกล่าวไว้ คณะอนุกรรมการจึงทำความเห็นเสนอคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติว่าบริษัทดังกล่าวมีคุณสมบัติครบถ้วน จากนั้นคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติได้ให้ความเห็นชอบรายชื่อผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติและคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิคจำนวน 95 โครงการ และมีผู้ไม่ผ่านจำนวน 151 โครงการ จากโครงการทั้งหมด 246 โครงการ โดยนายเสกสรรเสริมพงษ์ในฐานะประธานคณะกรรมการมีประกาศการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ประกาศรายชื่อผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติและคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิคโครงการ ซึ่งเป็นประกาศที่ผู้กล่าวหาโต้แย้งว่ามีการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นเสนอโดยมิชอบ จากนั้นนะครับผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาด้านคุณสมบัติและเทคนิคจำนวน 118 ราย ได้ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาต่อคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และมีผู้สมัครที่ผ่านการพิจารณาอุทธรณ์ดังกล่าวจำนวน 74 ราย ทำให้ท้ายที่สุดแล้วมีผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติและความพร้อมด้านเทคนิคจำนวน 169 ราย สำหรับการพิจารณาราคาโครงการดังกล่าว ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการที่กำหนดไว้ในระเบียบดังกล่าวข้อที่ 15 โดยพิจารณาเสนอราคาของผู้ที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติดังกล่าวทั้ง 169 ราย โดยมีคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านราคาไม่ถูกต้องจำนวน 10 ราย จึงนำคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านราคาที่ถูกต้องจำนวน 159 รายมาพิจารณาเรียงลำดับส่วนลดราคา ศักยภาพระบบไฟฟ้า และเป้าหมายตามประเภทเชื้อเพลิงตามขั้นตอน จนได้ผู้รับการคัดเลือกรวมจำนวน 43 รายนะครับ ซึ่งมีบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกที่มีรายชื่อกรรมการและผู้ถือหุ้นเป็นบุคคลเดียวกันทั้งหมดจำนวน 7 กลุ่ม รวม 40 ราย ดังที่ผู้กล่าวหาได้นำเรื่องมาร้องเรียนยังสำนักงานปปช.คณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้ว เห็นว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ผู้ถูกร้องที่ 1 มิได้มีหน้าที่หรือส่วนที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าในโครงการดังกล่าว ที่ได้มีการออกประกาศการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เรื่องรายชื่อผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ และคำเสนอขอขายไฟฟ้าในด้านเทคนิค โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่อง ลงวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 ตามที่กล่าวหา สำหรับกรณีกล่าวหาคณะกรรมการพิจารณาคุณสมบัติ และคำเสนอขอขายไฟฟ้าด้านเทคนิค โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่อง ผู้ถูกร้องที่ 2 ปรากฏข้อเท็จจริงว่าขณะนี้เรื่องนี้ครับคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ได้ตอบข้อหารือสรุปได้ว่า โครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินการตามระเบียบกกพ.ว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมาก โครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องพ.ศ. 2564 ซึ่งออกโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงาน พ.ศ. 2550 ซึ่งกำหนดเกี่ยวกับการคัดเลือกหรือจัดหาและกำกับวิธีการดำเนินการไว้เป็นการเฉพาะมิใช่การจัดซื้อจัดจ้างและการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุตามนัยมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง ดังนั้นจึงมิต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างแต่อย่างใด ดังนั้นผู้ถูกร้องที่ 2 จึงมีหน้าที่ในการพิจารณาคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ยื่นข้อเสนอราคาโครงการดังกล่าวตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องพ.ศ. 2564 และเมื่อระเบียบดังกล่าวมิได้กำหนดให้ผู้ถูกร้องที่ 2 มีหน้าที่ตรวจสอบการมีผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างผู้ที่ยื่นข้อเสนอ และมิได้กำหนดให้กรณีผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าต่างรายที่มีกรรมการบริษัทเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกันเป็นลักษณะต้องห้ามที่ต้องตัดสิทธิผู้ขอยื่นผลิตไฟฟ้ารายต่างๆที่มีกรรมการบริษัทเป็นบุคคลเดียวกัน จึงเห็นว่าการกระทำดังกล่าว เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบดังกล่าวแล้วไม่ปรากฏว่าเป็นการเอื้อประโยชน์แก่ผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้ารายใดแต่อย่างใด จากการตรวจสอบไม่ปรากฏพฤติการแห่งการกระทำความผิดตามข้อกล่าวหาชัดเจนเพียงพอที่จะดำเนินการไต่สวนต่อไปได้จึงมีมติไม่รับเรื่องไว้พิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 มาตรา 49 และระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าด้วยการตรวจสอบและไต่สวน พ.ศ.
2561 ข้อ 45 วงเล็บ 1 โดยมีข้อสังเกตว่าในกรณีที่บริษัทหลายบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องมีกรรมการบริษัทเป็นบุคคลเดียวกันซึ่งอาจมีผลประโยชน์ร่วมกันและอาจทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันได้จึงแจ้งให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ ไปกันที่อีกหนึ่งข่าวในประเด็นร้อนของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับปปช.สั่งสอบการรถไฟแห่งประเทศไทยทุ่ม 33 ล้านเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อฮั้วประมูลเอื้อเอกชนหรือไม่ เลขาธิการคณะกรรมการปปช.สั่งสอบการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ใช้งบประมาณ 33 ล้านบาทว่าจ้างบริษัทเอกชนเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อยืนยันว่ามีอำนาจเอาผิดหากพบการเอื้อประโยชน์เอกชนหรือว่าการฮั้วประมูล นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเปิดเผยต่อกรณีการตั้งคำถามและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลกรณีการรถไฟแห่งประเทศไทยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมดำเนินการว่าจ้างเอกชนเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อ โดยใช้งบประมาณกว่า 33 ล้านบาท สำนักงานปปช.ได้สั่งการให้มีการรวบรวมข้อมูลตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วนะครับ ซึ่งทางท่านเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ก็ได้เปิดเผยว่าขณะนี้มีผู้มาร้องเรียนในเรื่องดังกล่าวกับปปช.แล้วดังนั้นหลังจากนี้ครับก็จะเข้าสู่กระบวนการตั้งเรื่องขึ้นมาเพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงให้ชัดเจนว่าการจัดซื้อจัดจ้างและการกำหนดสเปคเนี่ยเป็นอย่างไร ท่านเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ก็ยังได้กล่าวอีกนะครับว่าปปช.เนี่ยมีอำนาจในการตรวจสอบว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เอกชนหรือผู้ใดหรือไม่มีการฮั้วประมูลกันหรือไม่และเป็นการกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือไม่เพื่อจะได้เอาผิดในคดีอาญาต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณจะเป็นอำนาจของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ที่จะทำการตรวจสอบซึ่งในกรณีนี้ก็จะคล้ายกับการตรวจสอบประเด็นเสาไฟกินรี ทางท่านเลขาธิการปปช.ก็ยอมรับนะครับว่าในการตรวจสอบบางเรื่องแม้ว่าจะเป็นการจัดซื้อขึ้นมาโดยไม่จำเป็นแต่หากการจัดซื้อดังกล่าวเป็นไปโดยถูกต้องตามระเบียบหรือที่กฎหมายกำหนดไว้ทั้งหมดนะครับทางสตง.ก็อาจจะทำได้แค่ท้วงติงนั่นเองนะครับ ยังไงประเด็นนี้ก็เป็นคำถามของสังคมนะครับซึ่งทางปปช.ก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ ข่าวต่อไปก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับที่สืบเนื่องจากประเด็นร้อน จากการบุกจับอธิบดีกรมอุทยานนั่นเองนะครับซึ่งข่าวนี้เนี่ยผมได้นำมาจากสำนักข่าวอิสราครับ เจ้าหน้าที่ปปช.ครับปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวเพื่อตรวจสอบอุทยานแห่งชาติความคืบหน้าจากกรณีคณะกรรมการปปช.กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อตรวจสอบอุทยานแห่งชาติบางแห่งนะครับในการเรียกเก็บค่าเข้าชมจากนักท่องเที่ยวโดยไม่ผ่านระบบ e-ticket จนอาจจะกลายเป็นช่องโหว่ของการทุจริตและอาจโยงขบวนการซื้อขายตำแหน่ง โดยข้อมูลพบว่าจำนวนเงินที่ไม่ผ่านระบบ e-ticket ถูกนำส่งต่อไปยังระดับผู้บังคับบัญชา เพื่อใช้แปลสภาพในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง ด้วยมูลค่าเม็ดเงินจำนวน 7 หลัก ขณะเดียวกันยังพบว่าอุทยานแห่งชาติหลายแห่งไม่ปฏิบัติตามมติปปช.ที่ให้ใช้รูปแบบ e-ticket เข้ามาดำเนินการเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและง่ายต่อการตรวจสอบ ซึ่งพื้นที่ที่มีการจับตามี 4 เป้าหมายหลักนะครับ ประกอบไปด้วย เป้าหมายที่ 1 ครับ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม เป้าหมายที่ 2 อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา เป้าหมายที่ 3 อุทยานแห่งชาติเกาะตารุเตา เป้าหมายที่ 4 อุทยานแห่งชาติสิรินาถ ซึ่งในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจากการลงพื้นที่ในจังหวัดตรังเพื่อรับฟังปัญหา พบว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหลายคนไม่อยากทำงานเก็บค่าธรรมเนียมเป็นเงินสด โดยบางวันสามารถเก็บเงินสดได้ถึง 2 กระสอบ บริเวณหน้าแหล่งท่องเที่ยว เช่นถ้ำมรกตและเกาะกระดาน ก่อนจะนำเงินที่ได้นะครับส่งขึ้นฝั่ง เนื่องจากอุทยานแห่งชาติในพื้นที่ไม่สามารถทำการจัดจ้างทำ e-ticket ได้เอง อีกด้านหนึ่งปปช.ก็ได้ทำหน้าที่นะครับ โดยการส่งเจ้าหน้าที่ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว เพื่อเข้าไปสังเกตการณ์การจัดเก็บรายได้ของอุทยานแห่งชาติของนักท่องเที่ยวที่มาจากอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา โดยต้องเก็บเป็นเงินสด ด้วยการใช้เรือเข้าไปเก็บนักท่องเที่ยวรายหัว หัวละ 400 บาท ปปช.ก็ได้ทำข้อเสนอแนะแบบเร่งด่วน 7 ข้อ ได้แก่ ข้อที่ 1 ครับ ให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จัดทำและพัฒนาระบบการจัดเก็บเงินและค่าบริการจากระบบการจองล่วงหน้าด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือระบบออนไลน์ e-ticket อย่างเร่งด่วน ข้อที่ 2 แก้ไขระเบียบกรมอุทยานว่าด้วยการเก็บ การรักษา การใช้จ่ายรายได้ เพื่อบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2560 โดยให้เก็บรายได้ผ่านการโอนเข้าบัญชีของกรมอุทยานเท่านั้น ไม่ให้มีการเก็บเงินเป็นเงินสดทุกกรณี ข้อที่ 3 ให้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานตรวจสอบรายการจัดซื้อจัดจ้างประกันชีวิตนักท่องเที่ยวของบริษัททัวร์ พร้อมนับจำนวนนักท่องเที่ยว เปรียบเทียบกับการชำระค่าบริการเพื่อตรวจสอบคู่กัน ข้อที่ 4 ให้มีเครือข่ายภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังสังเกตการณ์พร้อมรายงานหรือเสนอต่อคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันการทุจริตประจำจังหวัด และนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติหรือ PAC โดยจะต้องเผยแพร่รายงานการประชุมให้กับสื่อมวลชนและประชาชนได้รับทราบด้วย ข้อที่ 5 ครับ ให้ทุกอุทยานจัดทำเพจเพื่อรายงานผลจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าออกแบบทันที หรือตลอดเวลาแบบเรียลไทม์แต่ละอุทยาน ข้อที่ 6 กรมอุทยานแห่งชาติต้องเปิดเผยผลการอนุมัติงบประมาณตามระเบียบว่าด้วยการเก็บรักษาการใช้จ่ายเงินรายได้เพื่อบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติ พ.ศ.
2560 ข้อที่ 13 วรรคที่ 2 กรณีการอนุมัติโดยกรณีจำเป็นเร่งด่วนว่าได้อนุมัติงบดำเนินการเรื่องใดบ้าง และข้อที่ 7 ครับเร่งดำเนินการจัดทำเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพหรือ Career Path หรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกับบำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร่งด่วนครับ และหากพูดถึงการทำงานเชิงรุกในการป้องกันเรื่องของอุทยานนะครับมากันที่ข่าวนี้ปปช.ครับทำงานเชิงรุกป้องกันทุจริตนครพนมลุยอุทยานแห่งชาติภูลังกาขอข้อมูลจัดเก็บรายได้ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครพนมโดยว่าที่ร้อยตรีคฑาวุฒิคลังนุชผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครพนมนะครับได้กล่าวว่าทางปปช.นครพนมได้ลงพื้นที่เข้าเก็บข้อมูลตามมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติในจังหวัดพื้นที่นครพนมจำนวน1แห่งคืออุทยานแห่งชาติภูลังกาซึ่งเป็นไปตามแนวทางการผลักดันและบูรณาการการติดตามมาตรการความเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตด้านทรัพยากรสาธารณะไปสู่การปฏิบัติที่คณะกรรมการปปช.มีมติเห็นชอบ การลงพื้นที่เก็บข้อมูลในครั้งนี้นะครับดำเนินการตามมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติที่คณะกรรมการปปช.ได้มีข้อเสนอแนะไปยังคณะรัฐมนตรีโดยในครั้งนี้ได้ข้อมูลได้แก่ข้อมูลด้านการจัดเก็บรายได้เพื่อบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติด้านการพิจารณาอนุมัติให้ใช้จ่ายเงินรายได้เพื่อบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติ ด้านการบริหารจัดการรวมไปถึงสถิติเงินรายได้และสถิตินักท่องเที่ยวระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ธันวาคม 2565 ต่อเนื่อง 1-2 มกราคม 2566 โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติให้ความร่วมมือในการนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครพนมจะได้นำข้อมูลที่ได้รับไปรวบรวมและวิเคราะห์การขับเคลื่อนมาตรการและการดำเนินการป้องกันการทุจริตในเชิงรุกระดับพื้นที่ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและยับยั้งปัญหาการทุจริตที่จะเกิดขึ้น คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมนำสกู๊ปเกี่ยวกับแนวคิด Butterfly Effect ที่เชื่อมโยงกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณูปโภคพื้นฐานประกอบด้วยเนื้อหาและกรณีตัวอย่างในหลายๆโครงการนะครับในประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณูปโภคพื้นฐานไปติดตามรับฟังกันเลยครับ
ความเสี่ยงการทุจริต การจัดซื้อจัดจ้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน คุณเคยสงสัยไหมว่า การดำเนินโครงการต่างๆของภาครัฐ โดยเฉพาะการจัดซื้อจัดจ้าง สาธารณูปโภค และโครงสร้างพื้นฐาน ใช้งบประมาณได้เกิดความคุ้มค่าหรือเปล่า ในแต่ละปี มีการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐจำนวนมาก งบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างมีมูลค่าที่สูง ซึ่งอาจมีการใช้จ่ายงบประมาณเกินความจำเป็น ไม่เกิดความคุ้มค่า และมีความเสี่ยงที่จะทุจริตคอร์รัปชันได้ง่าย จากสถิติผลการชี้มูลความผิดเจ้าพนักงานของรัฐ ของคณะกรรมการปปช.พบว่า กลุ่มคดีที่คณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดมากที่สุดคือ กลุ่มคดีด้านจัดซื้อจัดจ้าง ร้อยละ 6.19 โดยมีมูลค่าความเสียหายของคดีคิดเป็นจำนวนเงินประมาณ 9,319 ล้านบาท นอกจากประเด็นที่เสี่ยงต่อการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างแล้ว สิ่งที่หน่วยงานภาครัฐควรให้ความสำคัญคือ การบริหารจัดการโครงการจัดซื้อจัดจ้างให้มีประสิทธิภาพ คำนึงถึงการใช้จ่ายงบประมาณอย่างประหยัดและคุ้มค่า คำนึงถึงวัตถุประสงค์ของโครงการและความต้องการของชุมชนเป็นสำคัญ เพราะเมื่อบริหารจัดการโครงการไม่มีประสิทธิภาพ โครงการที่เกิดขึ้นมาก็อาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เป็นตามที่คาดไว้ เสียงบประมาณเพิ่มขึ้นและล่าช้ากว่ากำหนด จึงเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแล เพื่อที่จะถอนหมุดความเสี่ยง ยับยั้งการกระทำผิดไม่ให้ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ดังตัวอย่างเช่น โครงการสร้างมัสยิดกลาง จังหวัดตรัง การก่อสร้างมีความล่าช้า ใช้เวลาไปเกือบ 14 ปี ปัจจุบันยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ และยังมีการเพิ่มงบประมาณไปกับการปรับปรุงรักษาซ่อมแซมจนบานปลาย นำมาสู่ความเคลือบแคลงสงสัยและตั้งคำถามโดยภาคประชาสังคม ที่จังหวัดนครสวรรค์ โครงการก่อสร้างระบบส่งน้ำของอ่างเก็บน้ำคลองโพ อำเภอชุมตาบง ไม่สามารถเวนคืนที่ดินบางส่วนมาก่อสร้างได้ ไม่ได้กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดโครงการอย่างชัดเจน ส่งผลให้หน้าแล้งไม่มีน้ำทำการเกษตร และช่วงน้ำหลากก็เกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ และโครงการปรับปรุงฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำปิง อำเภอก้าวเลี้ยว ที่แม้จะก่อสร้างแล้วเสร็จ แต่ไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ และมีการชำรุดเสียหายบ่อยครั้ง ทำให้ต้องตั้งงบประมาณซ่อมแซม และปรับปรุงเป็นประจำทุกปี โครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และเสาไฟฟ้าประติมากรรม ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในหลายจังหวัด ที่มีการติดตั้งไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เช่น ติดตั้งในจุดที่ไม่มีความจำเป็น ติดตั้งจำนวนมากกว่าที่มาตรฐานกำหนด หรือติดตั้งทับซ้อนกับเสาไฟฟ้าปกติ และที่สำคัญ เสาไฟฟ้าดังกล่าวมีราคาสูงมาก เมื่อเทียบกับราคาเสาไฟฟ้าแบบปกติ ทำให้เกิดการใช้จ่ายงบประมาณสูงเกินความจำเป็น สำนักงานปปช.เครือข่ายภาคประชาชน ชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เพื่อป้องปราม ตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณูปโภคพื้นฐานที่อาจก่อให้เกิดความไม่คุ้มค่า ซึ่งผลกระทบจากการดำเนินงานสามารถแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ดังเช่น การติดตั้งเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ที่มีการติดตั้งถี่มากเกินความจำเป็น ปัจจุบันมีการรื้อถอนเสาไฟฟ้าที่มีอยู่ไปติดตั้งในพื้นที่อื่นที่มีความจำเป็น โดยไม่ต้องมีการจัดซื้อจัดจ้าง ส่งผลให้เกิดการประหยัดงบประมาณ และประชาชนได้รับบริการสาธารณะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างทั่วถึง รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกหลายแห่ง ได้มีการยกเลิกโครงการจัดซื้อจัดจ้างสาธารณูปโภคพื้นฐานที่อาจก่อให้เกิดความไม่คุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน เราทุกคนต้องไม่นิ่งเฉย จับตามอง แจ้งเบาะแส ต้องสร้างพลังความร่วมมือในภาคประชาชน เพื่อปลูกจิตสำนึกในการไม่ทนต่อการทุจริต ให้ขยายวงกว้างออกไปต่อๆกัน สามารถแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนได้ที่ สำนักงานปปช. เว็บไซต์สำนักงานปปช. www.nacc.go.th หรือสายด่วนปปช. 1205
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสกู๊ปแนวคิด Butterfly Effect ที่เชื่อมโยงกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวในส่วนของภูมิภาคกันบ้างนะครับปปช.บึงกาฬเข้ารับการตรวจราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ครั้งที่ 1 นายพุทธาศรีคำพาผู้ตรวจราชการสำนักงานปปช.พร้อมด้วยคณะดำเนินการตรวจราชการประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ครั้งที่ 1 เพื่อติดตามความก้าวหน้าผลการปฏิบัติราชการตามแผนปฏิบัติราชการและการตรวจราชการตามข้อสั่งการมตินโยบายของคณะกรรมการปปช.ประธานกรรมการปปช.เลขาธิการคณะกรรมการปปช.การดำเนินการก่อสร้างอาคารสำนักงานพร้อมที่พัก โดยมีนางสาวสุภาลักษณ์จีรักษาผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มีการนำเสนอผลการดำเนินงานในภาพรวมปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะของแต่ละภารกิจ ในการนี้นะครับผู้ตรวจราชการได้ให้ข้อแนะนำในการปฏิบัติราชการเพื่อให้เป็นไปตามแผนและเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมทั้งให้แนวคิดให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดบึงกาฬอีกด้วยครับ จากบึงกาฬนะครับเราไปที่โคราชกันบ้างครับปปช.ภาค 3 ไปเยือนโคกสูงนากลางที่โคราชกำกับการติดตามงบประมาณเศรษฐกิจฐานราก จังหวัดนครราชสีมานะครับโดยกลุ่มประสานการป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.ภาค 3 ลงพื้นที่เฝ้าระวังการทุจริตในเขตพื้นที่ภาค 3 โดยเป็นการกำกับติดตามรับฟังข้อมูลการดำเนินโครงการในพื้นที่ภายใต้งบโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากปี 2565 ครั้งที่ 3 ซึ่งกิจกรรมในช่วงเช้านะครับมีการเดินทางไปยังเทศบาลตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเข้าพบนายกเทศมนตรีและเจ้าหน้าที่เพื่อรับฟังข้อมูลโครงการก่อสร้างถนนในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลโคกสูง และในช่วงบ่ายมีการเดินทางไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางอำเภอสูงเนินเพื่อเข้าพบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและเจ้าหน้าที่เพื่อรับฟังข้อมูลและลงพื้นที่ดำเนินการโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายนากลางพัฒนาโศกแดง ต่อจากถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเดิมนาในใหม่ที่บ้านนากลางพัฒนาหมู่ 9 ตำบลนากลางงบประมาณ 1,230,000 บาทสำหรับการลงพื้นที่ทั้งหมดครับเจ้าหน้าที่ปปช.ได้รับทราบข้อมูลการดำเนินโครงการจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมหารือและให้คำแนะนำเพื่อเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตให้การดำเนินโครงการเป็นไปตามรูปแบบที่กำหนดในสัญญาและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการภารกิจพิชิตโกงในสัปดาห์นี้ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการผมขอฝากช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของสำนักงานปปช.นะครับให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเป็น www.nacc.go.th .th และทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ทั้ง Facebook Twitter TikTok คุณผู้ฟังสามารถค้นหาในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักงานป.ป.ช.ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ในการติดตามข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับสำนักงานป.ป.ช.ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมศศิวัฒน์ รัตนพันธ์ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการภารกิจพิชิตโกง สวัสดีครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการภารกิจพิชิตโกง ผลิตรายการโดยสำนักงานป.ป.ช.ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันศุกร์เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานสวัสดี